สบายดีลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะแม่น้อยก็ได้ก้อยแจ่วสิกินหมากม่วง
เฮ็ดแจ่ว
แจ่วเอ้ยบ่แม่นแจ่วมะขาม
บ่แม่น มะขาม
<laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสิไปสู่สาวอ้นกับสาวนุกบอกแพนกินเด้อพี่น้องจ้า
หาหมูกินก่อนจ้ะพี่น้อง
แม่น แม่น้อย
สบายดีจ้ะพี่น้อง
<laughs>
อันสิไปหาหมูก่อนเด้อพี่น้องเด้อหมูกินสบบ่มีหมูกินน้ำมันก็กินผู้เดียวมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปน้องนัดไป
ค่ะ
ป้าพี่น้องไอ้เฮือนครัวเพิ่นก็แล้วเรียบร้อยเลย แม่นว่าห่มคักบัดนี้เนาะ อยู่ทางอยู่เนาะมื้อนี้ฮะเอิงเติง
เติงเติง เติงเติงอยู่
บ่นะ
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดเนี่ย ยืมแหน่ค่ากล้องนะ
เออจะเห็น
เฮ็ดให้แหน่ <laughs>
เบิ่งช่องเมีย
สองผัวเมียนะฮะ โอ้กล้องเฮาจะเป็นอะไรเด้อพี่น้องเด้อ
ยังคนยังแซ่บเลยเนี่ย
เฮ็ดพี่สังนะสองผัวเมียนี่
เอื้อเอื้ออยู่
สบายดีพี่น้องกินข้าว
กินข้าว
ร้อยพระร้อยพระ
เออ
โอแม่นเลยได้เซ็ต
ทำมาหุงร้อยผ้าบ่อ
สองร้อยพ่อื
มเบิ่งซิมเบิ่งแหน่ซิมเบิ่งแหน่
เฮ็ดแดงเฮ็ดแห้งกินคำเดียว ยากเลย
อืมตัว
คิดจักมา
สุดสุดยอดเลยตำหงลอยฟ้า
จงห้องกันห้องกันให้ กินพวกอะไร
เออฟ้านม่วงๆน้ำมนต์ มามามากินส้มบักขาวน้ำกัน อะไรมันคือมืดมืดว่าก่อนนั้น ห้องก็คืออยากมัวมัวว่ะ
อ่ะหนึ่งมันก็มีได้นี่
เฮ็ดหลายอย่างเนาะห่มคักเนาะอ้นเนาะบัดนี้เนาะซ้ำสิอยู่เนาะ
ก็ที่อยู่ยังไง
โอ้ยวังนั้นแดดก็จน เหงาเฮากะ
เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้
เออ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยของแซ่บ
ตั้งกล้องมาบ่แพน <laughs> กินหาไก่เอสบายดีจ้าพี่น้องรอบสองเลยเด้อนี่เด้อ
เมื่อคืนนี่หารอบ
เข้าห้องน้ำ
ผัวเฮาโอ้
ท้องเสียยัง <laughs> ซิวขึ้นดังเลยซิวขึ้นสาวเลย
อ่ะ
สีสาว
ห้า
คือสามสาวพี่น้อง
ห้ารอบมันยังหาห้ารอบมา
ฮะ
ของน้ำ
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
มันมีหลายอย่างในห้ารอบได้
เข้าห้องน้ำท้องเสียเนี่ย มีดอันเดียวนี่ว่ามีดเนี่ยแพ้น้ำมีดเนี่ยแพ้
โอ้หลายอันอยู่แล้วเราแพ้นี่คือคิดอย่างเดียววะ
เรื่องอะไร
เอาร้อยกับลงไปได้ทันแล้ว
อันพักพักเด้อเสียดายเด้อ เอาใส่ถุงใส่ยังเขาตู้คือเก่า บักเพชรเฮาว่า เอฟ ซี ว่าเอาใส่ซองฟิตไว้
บ่
มันสิบ่แข็งบ่
มันบ่แข็งบ่
นั่นแหละ
อ่าเพื่อนคงข่อยก็เอาหนาไว้อยู่แพ
ว่าข่อยสิลองเบิ่งข่อยสิหายใส่อันถุงฮ้อนนั่นแหละเนี่ยท้องฟิต
แพมันแห้ง คงยางน่ะได้
เอา
สมได้ใจจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้า หมักม่วงจ้ะเด้อ
กินข้าวก่อน
กินมะขามก่อน
มองแฟนชื่อ
เป็นอะไรเดียว
อยากบ่
อืมนุกมานุก
แซ่บพี่น้อง
นอนกำลังเสียนั่นอันนั้นฟันเห็นเต้าบ่เห็ดส่งคนกิน
ข่อยโทรหาเจ้าบ่ติด
ลูกมาเอ้าลูกมาเอ้า น้ำลายเหยเลยอยากกินส้มมาให้เห็ดแจ่วส่วนอ้นกินกับผู้ที่ฝันเห็นแจ่วพอดีเลยตอนนอนน่ะ
ลายเฮยไปคนท้องนะเถอะ
อืมอยากกินส้มแห้ง
เอาพันเป็นต้นมะพร้าว
นุ่งเสื้อก่อนจะหน่อยว่าเห็ดคลิปเดียวสามคลิปแล้วเสื้อเก่า
น้ำบ่อาบบ่เปลี่ยนก็เปลี่ยนหน้ากล้องแล้วนะยังวะ
เปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนหน้ากล้องร่น
อ่ะเปลี่ยนเสื้อหน้ากล้องแล้วพี่น้อง
นี่บอก เอฟ ซี อีก
บอกว่า
เห็นไหม
ซื้อโทรศัพท์ให้
สบายดีพี่น้อง
นางเนียว พ่ออยากซื้อให้ลูก
มันจะเลยอยู่เพื่อนหลังนี่ไปใส่
นอนหมด เช้าเนี่ยไปวัดเมื่อเช้านี่ฮะ
อืม
ลูกแต่ดึกๆก็เลย
เออเห็นอยู่อารมณ์เสียเลย
ไปวัด อืม ไปอ่ะ
ไปแต่ว่าเนี่ย
อืมไป
ไปวัด
พี่บ้าพี่บ้ายังไง ลงมือลงวัน ไปถามสื่อไว้น้อยไว้เนี่ยเอา ใส่บาตรบ่น่ะเออ ใส่บาตรเพื่อนไทยวัดที่มันศีลมื้อนี่มันบ่แม่นมื้ออื่นวันศีลซื้อเลยจ้าสวัสดิ์ ซื้อเลยจ้ากลับมาคืนคือเก่า
มือหรือชิ้นเพลงเลยเนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
ศีลเพลงใดมื้อนี่ฮะ
ซื้ออันนั้นก็
อันวันนั่นน่ะเด้
ดอกไม้อันแล้วก็มะพร้าว
นะ
อันวันยังคนไทยห้องวัน
กล้วย
วันพระแหละ
วันพระบอก
มาฆบูชา
มาขาบูชา
มาขละขละประชา
อืม วันมาฆบูชาเลย เป็นศีลพิเศษ
นั่นแหละควรบูชาเลย
อืม
ปีนี้มีคนเดียวเนาะ
บูชาเด้อพระเจ้าแบบ
บูชาเนี่ย
บูชาชื่อซอยกันเลยเด้อเฮ้ย
วันพระไม่มีคนเดียววันออกพรรษา
อืม
ไปซื้อมะพร้าว
แล้วก็มีคนเดียว
สบายดีจ้าพี่น้อง
มะกล้วย มะไม้ มาขึ้นห้านพระนะ
วันพระไม่มีคนเดียววันออกพรร
เขายังว่าอยู่คนไปวัดเมื่อวานเนี่ยว่าวันศิลวันที่สิบแปดพลว่า
เน่เน่
เออ
ว่าบุญธาตุมือสุดท้ายวัน
เน่
คือบ่บอกแน่จ้ะ
ศิล มันก็ลืมคิดชั่ว
ในมนก
เขาเลยหัวควนก่อนเซล
ในมนก
ไปวัดเท่าไรโอ้วันศิลเพิ่นว่าได้ยินที่เพิ่นว่า
เออ
เขาก็มานั่งคิดเบิ่งว่าบุญจัง
คนบ่ค่อยไปวัดนี่ติ
คน โดนเขาเสนอโน่นเฮาก็จะเสียอะไร
อืม
ก็ได้ไป
อ่ะความดีเฮานี่ก็อยู่หัวใจไปดอกเนาะเห็นว่ากันเนาะ
เอออีเลย
ความตั้งใจไปเขาไปบ่ถึงมือซะเนาะ
เห็นว่าเฮาก็ อืม ไปบ่ถึงมื้อเนี่ยเออ ในห้อง ลูกจะหาโมงเช้า เต้นบ่ทันทาง
เจ้าคนใด
แซ่บอยู่บ่เนี่ย
แซ่บอยู่
แต่มันห่วง
บ่เผ็ดปานใดเนาะ ง่วงแซ่บกว่ามะขามเนาะ
อืมแม่นแหละ
มันกรอบ
ไปกินแล้วค่ะ
กินแล้วได้บางใดนี่ มันเป็นหมาก
ทีนี้แล้วมี หนึ่งมันเด้อพี่น้องมวนทาน
ลองเนาะ
ลาแล้วเราขอจะแบบ
คิดอิ่มแล้วพี่น้อง
ต้องเสียนะญาติ
ยานยานยานเอา
ญาติ
มียาอยู่ไหนกินหลัดด้วย
เลยเนาะ
อืมตับห่วงเรา
ลมแล้วบุญธาตุเด้
หนาวบุญธาตุ
ลมบ่มีมันหนาวแต่บุญธาตุ
มือสุดท้ายเด้
มือสุดท้ายแล้วเขาไปใส่บาตรเนาะ
จะไปจ่ายแล้วค่ะไฟเจ้า
ก็จานในโทรศัพท์เอาเงินในเราไว้ไว้ในโทรศัพท์สองแสน
เอากระจายให้คนนี้ขนาด ขอที่จะไป
เอาเงินในเราเข้าโทรศัพท์เลยอ่า
โอนเข้าโทรศัพท์
คนจะเอาเงินให้ดอก
โอนเข้าบางทีเราคงนั้นมาที่สองแสน สองแสนปลายนะหน่อยๆ โอนเขาไปดอกพี่ชายมีค่าเท่ากัน
เอาหนึ่งมันกินครับพี่น้องครับ
ให้ไผไปโอนเขาบัด
เราแล้วโอนเขาเองเรา
ต้องไปโอนอยู่พุ่นบ่แม่นบ่
มา บอกเอาเงินให้เราเลยนะ
จะมีเลขบัญชีเราจะโอนเข้าบัญชีเราโลดแหละโอนทางมือถือบ่
บอกเอาเงินให้เราให้เราส่งเขามาเราเราไปเอาเขา
เออ
แสนปลายบอกเจ้าเดือนเดียวบอก
เดือนเดียว
ไปสองเดือนแสนปลาย สองเดือนแรกมันก็นั่นแล้วก็แสนปลาย โอนเขาไฟใหม่เดือนแรก นั่นละแสนปลาย อืมเหมือนมัน
อืม
ยังบ่สุกป่าวอ่ะทางเทิง
สุกแล้ว
ลูกแรกของเธอค่ะ
โอ้ยเย็นมีแห้งเนาะ
สุกแล้วได้ป่ะครับย่ำมึงแล้ว
ยังไม่รอดนะ เอาพุ่งพุ่งหัวใหญ่เขาไว้พุ่น หัวใหญ่เขาไว้พื้น
บอลมันเย็นแต่ทางหลังพี่
ขักเลยเนาะ
อันนั้นมันมันบัง
มันออกขักนะออกหลายๆยาวๆนั่น
บ่มันมีเฮือนเฮาบังนำ
อืม
ทางพุ่นมันส่องทางหน้านำเด้จ้ะ
อืมขักอะไรอ้นเลย
ก็เลยฮ้อน
โอเคแหละ
ลมทาง
อืมแนวพ้นยำยังก็
พี่น้องมากินมัน
สบายแหละ
มันต่างประเทศ
มันดัง
มันแก้ว
มันด่าง ด่างพี่น้องมาเด้อด่าง
โอ้ยเงาเลยบัดเนาะล่างถ้วยกับไข่แหน่ หน้าเอาแห้งแก้มมาใหม่
ล้างเบิดมือก็ได้ยังวะ
ไฟได้แต่ดังในสายดังในหัน
ยังนี่ละ
อืมดังนี่เราเลย
เอฟ ซี แบบ
อื้อหือ
เห็ดหมองวางเตาเนี่ย
หวาน
เอ็ดขึ้นมาอีกบ่
อืมพอบ่ได้โอ้แม่นความอยู่ได้
เอ็ดไป อ่าก็ก็มันถึง
พอเห็ดหมองวางหมองตั้งซื่อๆนะ
นี่แหละกรอบ
บล็อกก็เบิดแล้ว
มันแล้วของข่อย
มันจะไปเบิร์ด
กำลังอยู่สี่
อยู่ห้าน
ไปเราก่อนเลยไว้หาเขาก่อนเนาะ
เก็บเอาแถวนี้แล้วเนี่ย
เออ
ลอง
เธอไปเก็บเอาในหันก่อนก็ไม่ฮะ
เด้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 ไปอ้อมต้นกล้วยเพิ่นเด้
โอ้โห
เออเอาเลย
เป็นปล่อยแว่นเอาเดียวนะ
เออเด้กองอยู่หั่นก็มี
โอ้
บอ
ลายอยู่ดอก
พอแล้ว
พอเหรอ
นั่นเด้เด้น่ะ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 
วางข้างค่ะ
เอออันวางหันหันเอาละ
บ่แล้ววางทานก็ไว้หั่นแหละไว้วางทาน
ยามพ้นก็เอาออกมาทำมาในที่คือเก่าเลย
อืม
เอามาพี่ก็สิบ่ง่อยคือเก่าหั่นแหละ
อืม ฝนตก
คนแล้วสิสาทาง
ก็ขึ้นรถเลยเนาะ
อืมแซ่บเลยพี่น้องมัน
เดี๋ยวน่าจะแซ่บเลยของพี่หนุ่ม
เอฟ ซี บอกว่า
เอาหมูเอาไก่
น้องอ้น เอามาเอาไก่ไปคืนนั่นในแถวน้อยซะ
เห็นอยู่คอมเมนต์นี่
บอกว่า ให้เพิ่นเป็นคนมาเอาเองพี่น้อง ไก่บ่แม่นหยังดอกไก่อันมันเบาะไข่อยู่นี่ก็เลยอยู่นี่
มันเลยอยู่เลยเนาะเห็นอยู่คอมเมนต์
ไก่
มานะคอยเอาเมื่อกูมือเด้อพี่น้องเด้อกลับมาอีกเนาะจังได๋นี่
มันติด
คอยกัน
มันหมุดเข้ามานี่เออ อืมมันหมุดเข้ามามันลอดเข้ามา
คอยกันแล้ว
บอกแว่นที่รักเมื่อ ตะแคกพี่น้องคันหมู่ไป
บ่ไก่นี่
ตัวหนึ่งบ่
เออเอาเมื่อนี้คันมาเราได้นะ
ฮะ
เอาเมื่อเด้อมาข่อยฮะ
มา เลยนี่
มันสิออกลูกเดี๋ยวมันออกลูกเดี๋ยวมันก็หลายโตนี่อีกีตา
มียักษ์โตมาจ้ะ
อยากได้อยู่อยากเลี้ยงอยู่มา
ฮะ
แบ่งกัน
แบ่งสองหลังคาเฮือนเลยเด้อพวกเจ้า
เออบ่ไหวได้
บอยได้หกโต
โอ้โต
โอ้โหโอ้โหหกโต
เอา เอาออกไปซะบ่
บอสถ้ามันออกระดับนั่นแหละ
ยัง ระดับนั้นแหละ
อืมบ่ฮอดหรอก
ว้าพ่อว่าใหญ่วันไหน
อืมออกมาอย่างมันบ่ฮอดดอกสี่โตมัน
หมาหัวสาว
สี่ห้าโตแหละสี่โต
มาตัวหนึ่งสำคนคนหนึ่งแบบ
อืม
กินเขา
เมื่อ มันธรรมดาเนาะ
เออบ่ธรรมดา
ดูแสบแถว
น้ำที่เขาตัวนึง อยากเงินค่านะแฟม
เอาหน่อยแหละ
แต่เอา
เนี่ยเงินค่าเพราะว่าอยู่เทิงไม่มีขึ้นมามันที่ใจมาอีพ่อ
มันจะไปน้องกินมันต่อวันนี้
เผ็ด
กิน
สิบนาทีแล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ
เอาหยุดหยุด เอาลาบัวกินเดียวกินก่อน เอาลาได้จ้ะ
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้
คือมันหวานใส่น้ำตาลเลย
บ่
ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า
บ่าวแพนสาวนกน้ำด้วยจ้าพี่น้อง
ปลาแพนปลาเพลินนี่จ้าไปพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็หน้าตาอ้นเด้อพี่